เนื่องจากคนเรานะเอาช้างเนี่ยไปเร่ร่อนในกรุงนะฮะก็เห็นว่ามันไม่สมควรที่จะไปอยู่ตรงนั้น ช้างน่าจะไปอยู่ในป่า ก็เกิดโครงการของสมเด็จพระราชินีขึ้นมา
ช้างเนี่ยเดิมทีเขาเป็นสัตว์ป่าอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ควรที่จะนำเขากลับมาสู่ป่าสู่บ้านของเขา สมเด็จพระนางเจ้านะคะได้มีพระราชประสงค์ที่อยากจะปล่อยช้างคืนสู่ป่าโดยการไปซื้อช้างที่อาจจะเป็นช้างที่ทำงานหนักช้างเร่ร่อนช้างในส่วนที่เจ้าของเขาอยากจะขายรับเข้าสู่โครงการ
ท่านทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการอนุรักษ์ช้างนะครับ ไม่ใช่แค่ปล่อยเฉยๆนะครับ ยังมองถึงเรื่องของลักษณะพฤติกรรมหรือความเป็นอยู่ของช้างว่าเขาจะอยู่กันยังไง ท่านห่วงใยถึงขนาดตรงนั้นนะครับ
คือท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับช้าง อย่างเช่นการรักษาช้างป่วย ท่านก็จะมีความห่วงใยอยู่ตลอด ทุกคนที่มีโอกาสที่จะทำงานถวายท่านเนี่ยก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อที่จะให้สิ่งที่พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นนะคะ แล้วก็มีความสำคัญกับปวงชนชาวไทยเนี่ยให้ประสบความสำเร็จ
การได้ทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท ของสมเด็จพระนางเจ้าก็ถือเป็นมงคลกับชีวิต ครับ